สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ การ extend นะครับของภาษา JAVA นะครับ การ extend นะครับในการเขียนโปรแกรมภาษา JAVA นะครับจะเป็นคุณสมบัติที่เราจะเรียกว่า inheritance หรือว่าการสืบทอด ซึ่งเราสามารถที่จะสร้าง class A นะครับดังรูปนี้ เราสามารถที่จะสร้าง class A ให้มี attribute หรือว่า method ใดๆก็ตามนะครับแล้วเราสามารถที่จะให้ class B นั้นทำการสืบทอดคุณสมบัติที่มีอยู่ภายใน class A ได้ ซึ่งการสืบทอดคลาสครับหรือที่เรียกว่า inheritance นั้นนอกจากที่จะได้รับสมาชิกของคลาสแม่นะครับคลาส A ก็จะเป็นคลาสแม่ หรือเราจะเรียกว่าคลาส A นั้นเป็น super class และคลาส B ที่ทำการสืบทอดนะครับก็จะได้คุณสมบัติแล้วก็ method นะครับจากคลาสแม่คลาส B ก็จะเป็น subclass นะครับซึ่งการเขียนการสืบทอดคุณสมบัติที่จะให้คลาส B นั้นสามารถที่จะได้รับคุณสมบัติจาก superclass หรือว่าคลาสแม่ หรือว่าคลาส A นะครับก็เพียงใช้ extend นะครับในภาษา JAVA ก็จะทำให้คลาส B ที่เราจะสร้างขึ้นมานั้น สามารถที่จะได้รับทั้ง attribute และ method นะครับ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นตรงที่สมาชิกที่จะทำการสืบทอดไปยังคลาสลูกหรือว่า subclass ถ้ามีระดับการเข้าถึงเป็น private นั้นจะไม่สามารถสืบทอดไปได้นะครับ private กับ constructor ของคลาสแม่จะไม่ทำการสืบทอดไปยัง subclass หรือว่าคลาสลูก และนี่ก็คือความหมายของ extend นะครับในการใช้งานของภาษา JAVA ครับ ขอบคุณครับ